ทำร้ายกันซ้ำๆแต่ก็ยังทนเพราะหวังว่าวันหนึ่งจะดีขึ้นเป็นคำถามที่หลายคนมักสงสัยนะคะว่าทำไมคนคนหนึ่งถึงยังทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทรมานจากการกระทำที่ไม่เหมาะสมของอีกฝ่ายโดยเฉพาะความสัมพันธ์แบบคู่รักและคนในครอบครัว สวัสดีค่ะดิฉันณัฐ ศยนันท์และคุณกำลังฟัง 4 Minute Podcast You're listening to the Better Life ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า คุณผู้ฟังคะความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรุนแรงจากทุกประเภท ได้แก่ความรุนแรงทางร่างกายเช่นการทำร้ายทุบตีจนทำให้เกิดบาดแผลฟกช้ำความรุนแรงทางอารมณ์และวาจาเช่นการข่มขู่ดูหมิ่นทำให้อับอายใช้คำพูดแรงๆทั้งในโลกความจริงและทางโลกออนไลน์ ความรุนแรงทางเพศเป็นพฤติกรรมที่ผู้กระทำโดนบังคับให้ทำกิจกรรมทางเพศโดยไม่ยินยอมแม้จะเป็นคู่รักก็ตาม ความรุนแรงทางการเงินบังคับให้อีกฝ่ายออกไปทำงานเพื่อควบคุมค่าใช้จ่ายหรือให้ของขวัญเพื่อแลกกับค่าตอบแทนบางอย่าง รวมไปถึงความรุนแรงประเภทอื่นๆด้วยนะคะที่เกิดผลกระทบต่อตัวผู้กระทำทั้งหมดค่ะในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษเช่นนี้สามารถแบ่งการทำงานออกเป็นขั้นตอนลักษณะที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้ช่วงหนึ่งที่เกิดความเครียดสะสมจากปัญหาก่อตัวมานานช่วงที่2เกิดความรุนแรงในความสัมพันธ์ช่วงที่3การขอคืนดีผู้ที่กระทำความรุนแรงพยายามจะขอโทษในสิ่งที่กระทำลงไปแม้ว่าเขาจะพยายามกล่าวว่าสาเหตุที่ต้องใช้ความรุนแรงนั้นมาจากตัวผู้กระทำนั่นเองช่วงสุดท้ายคือการสงบสุขพวกเขาจะทำเหมือนกับว่าความรุนแรงนี้ไม่เคยเกิดขึ้นก่อนจะเริ่มเข้าสู่ช่วงการก่อตัวของความเครียดและตามมาด้วยการใช้ความรุนแรงอีกครั้งการออกจากความสัมพันธ์โดยหลักๆคือการออกจากความสัมพันธ์โดยหลักๆก็คือว่าเราไม่ยอมรับว่าตัวเองนั้นได้รับผลกระทบจากความรุนแรงที่อีกฝ่ายเป็นผู้กระทำเนื่องจากว่าพวกเขามักจะทำให้รู้สึกสับสนว่านี่เป็นความผิดของเราต่อให้เรายอมรับว่าสิ่งนี้คือความรุนแรงเราก็จะเกิดความคาดหวังสิ่งต่างๆว่าจะดีขึ้นและไม่ทำร้ายเราอีกแต่ในความจริงแล้วเมื่อผ่านช่วงของการคืนดีไปพวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรงได้อีกครั้งนะคะถึงแม้จะดูเป็นเรื่องยากแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะหนีออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เลย สิ่งสำคัญที่เราต้องหันกลับมาใส่ใจตัวเองมากขึ้นและคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักกล้ายอมรับว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีความรุนแรงเกิดขึ้นนะโดยไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลมารองรับความผิดเลยนะคะว่าสาเหตุที่พวกเขากระทำแบบนั้นมันมาจากอะไรบางครั้งจะเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้จากการใช้วาจาแต่มันก็สามารถทวีความรุนแรงไปสู่การทำร้ายร่างกายได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครอบครัวที่เราหลีกเลี่ยงได้ยากเพราะยังต้องพึ่งพาพวกเขาจนกว่าเราจะสามารถดูแลตัวเองได้มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะงงและสับสนนะคะว่าวันนี้พอดแคสต์เนื้อหาอะไรอยากจะให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะว่า เพราะเหตุใดผู้กระทำถึงยังยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่แสนเจ็บปวดนี้ไม่ใช่เพียงเพราะว่าพวกเขาอดทนอยู่นะคะแต่มันยังมีเหตุผลอีกหลายอย่างที่ทำให้พวกเขาจำเป็นต้องอยู่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อ่านไปก็รู้สึกหดหู่ใจไปนิดนึงนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าเรากำลังนึกถึงเหตุกราดยิงที่สยามพารากอนแล้วก็รวมไปถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยค่ะสุดท้ายนี้ค่ะคุณผู้ฟังเราต้องระวังว่าพฤติกรรมความรุนแรงที่กล่าวมานั้นมันสามารถเกิดเป็นพฤติกรรมเลียนแบบได้วันหนึ่งเราอาจจะกลายเป็นผู้กระทำเสียเอง ดังนั้นหากเราไม่อยากกลายเป็นเหมือนคนที่เราไม่ชอบให้เราคอยสังเกตตัวเองเสมอว่าเราเผลอทำอะไรไปที่มันรุนแรงออกไปบ้างหรือเปล่าและพยายามไม่ก้าวเข้าไปในวงโคจรนั้นๆเพราะเราย่อมรู้ดีว่าความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์เช่นนี้มันทรมานมากเพียงใด ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์กราดยิงในสยามพารากอนเหตุการณ์ที่กราดยิงที่พม่ารวมไปถึงกราดยิงในสงครามที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้และเชื่อได้เลยนะคะว่าทุกอย่างเกิดจากอารมณ์และก็ความรุนแรงที่เกิดขึ้นค่ะก็หวังไว้นะคะว่าความรุนแรงนี้หากเราพัฒนาทางด้านอารมณ์ได้มากขึ้นพัฒนาทักษะทางอารมณ์ได้มากขึ้นก็เชื่อว่าการสื่อสารจะเป็นสิ่งที่ช่วยเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของกันและกันได้ดีค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ